ของผอ.ทรายขาวนะคะก็คือการใช้ทรัพยากรบุคคลให้คุ้มค่าที่สุด ถ้ากลับไปในครั้งนี้จะพยายามดูว่าคนนั้นเก่งอะไรคนนี้เก่งอะไรเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในสังคมในการเรียนรู้
ทุกอย่างที่ฉันได้เรียนมา ซึ่งจะนำไปใช้ในการสอน ในสาระอิสลามศึกษา และก็ให้เด็กได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ความรู้ที่ได้พร้อมขับเคลื่อนต่ออย่างมั่นใจ เพราะโรงเรียนบ้านทุ่งเกราะมีทุนดี 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นเด็กมุสลิม หลักคำสอนของศาสนาจึงผสานกับหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างลงตัว
เพราะตามหลักปรัชญาของศาสนาอิสลามนี่เขาสอนว่าความ พอดี ความพอกินความพออยู่ความพอประมาณ เป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญของศาสนาอิสลามและที่สำคัญที่สุดที่พี่มีความภาคภูมิใจมาก คนที่ขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนบ้านทุ่งเกราะนี่ จะเป็นคนมุสลิม และก็วิทยากรอิสลามศึกษาที่มาช่วยสอนอิสลามศึกษานี้ ก็เป็นมุสลิม สามารถพิสูจน์ได้ว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่ สามารถ ไปบูรณาการได้กับทุกศาสนาสุดท้ายก็ทำให้เด็กเกิดคุณธรรม
ทำยังไงที่จะ ทำให้เด็กเนี่ยนะครับทำให้เด็กที่เข้าไปเรียนในสาระต่างๆสาระแต่ละสาระเนี่ย ได้ คิดวิเคราะห์เป็นจริงๆแล้วก็นำไปใช้ได้จริงๆนะครับ ก็แต่ละโรงเรียนก็มีแผนอยู่แต่ว่าจะทำให้เกิด มีประสิทธิภาพได้ยังไงเนี่ย ทางโครงการก็เข้าไปที่จะถอดบทเรียนนะครับแต่ละสาระเนี่ยเข้าไปพูดคุย แล้วก็ให้เขาวิเคราะห์ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละสาระที่จะบูรณาการ กับเศรษฐกิจพอเพียงได้ยังไงนะครับ
ผอ.คณาภรณ์โรงเรียนปอพานพิทยาคม รัชมังคลาภิเษกจังหวัดมหาสารคาม สัมผัสคุณค่าของการถอดความรู้นำมาใช้กับโรงเรียน
ถอดบทเรียนนี้เป็นผลดีก็คือโรงเรียนไม่เคยทำนะคะ พอประมาณเอาตรงไหนมีเหตุผลตรงไหนภูมิคุ้มกันตรงไหนนี่ยังไม่เคยทำ เมื่อนำมาใช้แล้วมันเกิดประโยชน์ ก็คือรู้จักขั้นตอน การนำความพอเพียงมาบูรณาการในแผน
หลังจากที่นักเรียนลงไปศึกษาวิถีชีวิตพอเพียงในชุมชน มานั่งทบทวนสิ่งที่ทำ ถอดเป็นบทเรียนและความรู้ที่ได้รับ ช่วยเตรียมพร้อมการเรียนรู้ในวันข้างหน้าให้ดีขึ้น และช่วยให้เด็กอธิบายความหมายของความพอเพียงได้เด่นชัดยิ่งขึ้นกว่าเดิม
พอเรามีการถอดบทเรียนแล้วก็จะได้เอามาเหมือนกับว่ามาทบทวนว่าที่เราไปครั้งแรก เราไปทำอะไรกันบ้าง แล้วเราก็มาทบทวนกันว่า เราไปครั้งนั้นอ่ะ เราขาดอะไรหรือเปล่า เมื่อก่อนเราก็รู้แค่ว่าสามห่วงสองเงื่อนไข มีความหมายอย่างนี้อย่างนี้นะ ความพอประมาณมีความหมายอย่างนี้ แต่พอเรามาถอดบทเรียนเราจะได้รู้เลยตั้งแต่ขั้นตอนแรกคือการประชุม เรามีความพอเพียงของเรายังไง เรามีเวลาแค่นี้นะ เราควรจะทำให้มันเหมาะสมกับเวลา แล้วก็เราต้องประชุมให้ได้ประโยชน์ทุกหัวข้อที่เราวางไว้
หนังสือเรื่องเล่าเล่มเล็กก็เป็นสิ่งใหม่ที่รับเข้ามาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน ฝึกให้เด็กคิด เขียน วาด ระบายออกมาเป็นผลงาน เรียนรู้ความพอเพียง เด็กๆชอบใจ คุณครูก็ชื่นชม
เราพยายามที่จะเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะคะ มาสอดคล้องกับชิ้นงานของเราให้มากที่สุด อย่างเช่น ความมีเหตุผลก่อนที่เราจะเขียนลงไปนั้น เราต้องดูก่อนนะคะว่าตัวหนังสือที่เราเขียนลงไปนั้นเหมาะสมไหมที่จะไปนำเสนอให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูหรือว่าเป็นตัวอย่างของน้องๆต่อไปค่ะ เวลากระดาษหมดนี่เราก็จะให้กระดาษแบ่งปันกันไปค่ะ พอประมาณค่ะในชิ้นงาน
ตรงนี้เห็นความแตกต่างจากที่เด็กเนี่ยจะสนใจในเรื่องของการเรียนเพิ่มขึ้นนะคะ จากแต่ก่อนเนี่ยที่เราให้เด็กนำมาเล่าบางทีเด็กก็ยังไม่ได้กล้าเล่าออกมาทั้งหมดนะคะ แต่พอให้เขียนบรรยายด้วยนี่เด็กจะทำได้ดีในเรื่องของสื่อที่จะวาดภาพออกมาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
มันก็เกิดชิ้นงานมา เพราะฉะนั้นการนำเสนองานครั้งแรกที่สรสนำเสนอที่อุบลราชธานีนะคะ ปรากฏว่าได้รับความสนใจ ชิ้นงานที่คุณครูเขียนไปนักเรียนเขียนไป ไม่เหลือเลยนะคะ นั่นคือสิ่งที่โรงเรียนเราภูมิใจ และก้าวต่อไปคิดว่าจะทำในสิ่งที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ปัจจุบันนี้มีหลายโรงได้ผลิตหนังสือเล่มเล็กเป็นของตนเอง โดยให้นักเรียนถอดประสบการณ์ของตนเอง วิถีชีวิตที่พอเพียงของฉัน และก็ครอบครัวพอเพียงของฉัน อันนี้ของนักเรียนนะครับที่เห็นเป็นตัวอย่าง ตลอดจนคุณครูก็ได้ถอดบทเรียนตัวเองเป็นหนังสือ ซึ่งในอนาคตเราหวังว่าหนังสือเหล่านี้จะเผยแพร่ในห้องสมุดตนเอง เป็นห้องสมุดมุมหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะเป็นข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นจากนักเรียนและครูในโรงเรียนนั่นเอง
สื่อพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กมีอีกมากมาย ที่โรงเรียนสนับสนุนให้เด็กได้เรียนรู้ เครือข่ายโรงเรียนภาคกลางและภาคตะวันออก 11 โรงเรียน นำเด็กกว่า 20 คน เดินทางมายังโรงเรียนสยามบริหารธุรกิจ เรียนรู้เทคนิคการทำการ์ตูนแอนิเมชัน สื่อเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแบบใหม่ที่ดึงดูดใจเยาวชน
ได้เรียนรู้ครับโปรแกรม ผลิตสื่อครับ แล้วก็จะไปใช้ ให้เด็กนักเรียนที่โรงเรียนดูครับ เพราะ สื่อนี้จะน่าสนใจกว่าไปเล่าให้เขาฟังเฉยๆครับ คนอื่นจะได้มีหลักเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเราด้วยครับ
แอนิเมชันก็จะเป็นสื่ออีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะโดนใจวัยรุ่นโดนใจเด็กรุ่นใหม่นะครับคือบางครั้งถ้า ให้เด็กมาอ่านที่เป็นตัวอักษรอย่างเดียวเด็กอาจจะไม่สนใจแต่ว่าถ้า โรงเรียนเขามีช่องทางในการสร้างสรรค์เป็นการ์ตูนนะครับก็จะเป็นสิ่งดึงดูดให้กับ นักเรียนอื่นๆที่ไม่เคยรู้เคยเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงได้หันมาสนใจมากขึ้นด้วยนะครับ
<laughs> เครือข่ายโรงเรียนที่ภาคเหนือกว่า 10 โรงเรียน นำเด็กเข้าค่ายเรียนรู้ตามความสนใจ มีทั้งชวนคิด กิจกรรมสบายสไตล์พอเพียง นักเขียนเรื่องเล่าตัวน้อย ร้อยทำนองเพลงพอเพียง และร้องเล่นเต้นละครพอเพียง เป้าหมายคือเปิดความคิด สร้างผลงานสร้างสรรค์ สื่อความหมายความพอเพียง ขยายผลสู่ผู้คน
ทั้ง 4 กลุ่มของเด็กที่เราเข้าไปเสริมศักยภาพเนี่ยจะเน้นว่าเขาสามารถสื่อความหมายปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยออกมาสื่อต่างๆได้อย่างไร แต่ว่าเป้าหมายหลักของการทำจะเน้นเรื่องของเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครือข่ายผู้อำนวยการเครือข่ายครู แล้วก็เครือข่ายนักเรียนเองเนี่ยทำยังไงให้เขาสามารถนำการเรียนรู้ที่แต่ละคนได้รับนำการเรียนรู้ที่จากประสบการณ์เดิมที่มีอยู่เนี่ยเอามาแลกเปลี่ยนกันได้มากที่สุด
วิธีการประยุกต์ใช้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน ยังมีตัวอย่างดีๆอีกมากมาย การแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ จะช่วยให้ความรู้งอกงาม การเรียนรู้กันระหว่างผู้บริหาร และการเรียนรู้ระหว่างครูจึงเกิดขึ้น เน้นแลกเปลี่ยนเรียนรู้การใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในวิถีชีวิตและในการทำงาน พร้อมเบ่งบานมากขึ้น เมื่อมารวมกันในตลาดนัดความรู้ที่จัดขึ้นทั้ง 4 ภาค
ชีวิต ของคนรุ่นใหม่ ใส่ใจเรื่องความพอเพียง
และยิ่งทวีพลัง เกิดขุมความรู้ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อสถานศึกษาพอเพียงทั้ง 68 แห่ง มารวมกันในตลาดนัดความรู้แห่งนี้ เพื่อช่วยกันถอดบทเรียน สกัดความรู้ พัฒนาตนเป็นโรงเรียนต้นแบบให้กับเพื่อนเครือข่ายโรงเรียนต่างๆ และร่วมกันสร้างตัวชี้วัด เส้นทางของการพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสำหรับคนในชุมชน
อันแรกที่สุดเนี่ยเราก็พบว่าโรงเรียนทั้งหลายเนี่ย จะมีกิจกรรม เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนและพัฒนาผู้เรียนได้เยอะมาก แต่กิจกรรมเหล่านั้นเนี่ย ส่วนที่ยังขาดอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของการถอดบทเรียน การให้คุณค่าความหมายในมุมมองของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเนี่ยยังต้องการโดยเฉพาะครูเนี่ย วิธีการเรียนการสอนแบบใหม่ การเรียนที่เอาเด็กเป็นตัวตั้งที่แท้จริง และเราก็พบว่าการที่เราเข้าไปจัดตลาดนัดความรู้เนี่ยเป็นวิธีการสร้างเครือข่ายที่ดีนะทำให้เกิดความสัมพันธ์แนวราบการไม่มีอำนาจนะและไม่เป็นทางการทำให้บรรยากาศของการเรียนรู้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก วิธีของการจัดการความรู้เนี่ยมันเป็นวิธีที่ดี โดยเฉพาะการพยายามค้นหาคนที่เขาทำดีๆนะคนที่เขามีประสบการณ์ คนที่เขามีความสำเร็จแล้วเนี่ยนะมีความก้าวหน้าแล้วเนี่ยนะถ้าเราค้นเจอแล้วเราเอาคนเหล่านี้เนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็เอาคนที่อยากเรียนรู้เนี่ยนะครับเข้ามาร่วมเรียนรู้ภายใต้บรรยากาศของการที่ไม่เป็นทางการไอ้ตรงนี้จะเป็นพลังมากเลยนะครับก็จะน่าจะเป็นมิติใหม่ ของการพัฒนาศักยภาพ ในมุมมองใหม่ ของศักยภาพโรงเรียน
จากผลดีที่เกิดขึ้นด้วยฐานทุนดีที่ทุกโรงเรียนมีเพิ่มเติมกับการใช้หลักการแนวคิดเครื่องมือของการจัดการความรู้ที่ทางทีมงานสรส.เข้ามาเติมเต็มและมูลนิธิสยามกัมมาจลที่ให้การสนับสนุน มาถึงวันนี้ยังมองเห็นอีกหลายโรงเรียนที่มีฐานทุนดีเพียงขาดกระบวนการเชื่อมร้อยเชื่อมโยงสิ่งดีของแต่ละโรงเรียนหวังให้หน่วยงานกลไกในพื้นที่ที่มีบทบาทพัฒนาศักยภาพสถานศึกษาเห็นสิ่งดีที่ทำให้ความสำคัญต่อการจัดการความรู้มารวมพลังสร้างโรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังงอกงามเป็นเมล็ดพันธุ์ดีพร้อมขยายผลสู่ชุมชนสังคมในวงกว้าง ให้วิถีความพอเพียงสร้างความสุขแพร่กระจายไปสู่คนทุกคนทั่วผืนแผ่นดิน
หากสักวันเราจะต้องลา ขอสัญญาจะไม่ลืมกัน จะสานต่อเรื่องราวความฝัน ที่เรานั้นร่วมกันทำมา และแล้วในที่สุด ก็พบกับความร่มเย็น คือท่าน ที่เป็นพ่อหลวงของเรา จากวันนี้จะตั้งใจทำดีเพื่อพ่อ เพื่อสานต่อ ความดีที่พ่อมอบให้ และขอสัญญา ต่อจากนี้